เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ครับผมก็สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ ก็ยังดีที่เห็นนักเรียนมากันเหมือนเดิมนะครับ มาเยอะเหมือนเดิม วันนี้ครูก็มีอาจารย์ มานิเทศด้วยนะครับนั่งนิเทศด้วยนะครับ คือท่านรองนพรัตน์นะครับ บุญสถิติพิพัฒน์นะครับ แล้วก็ครูเพื่อนร่วมเรียนรู้นะครับ เป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนผอ.นะครับ ก็มาเยี่ยมชมเราเมื่อกี้นะครับ ท่านก็เดี๋ยวก็คงเข้ามารับฟังด้วยนะครับ สำหรับบทนี้นะครับ บทที่3นะครับ การศึกษาและ ปฏิบัติระบบ ไอดี และไอเสียเครื่องยนต์นะครับ มีใครรู้จัก ระบบ ไอดี เครื่องยนต์ไหมครับ ไอดี เครื่องยนต์คืออะไรรู้จักไหมครับ ไอเสียเครื่องยนต์รู้จักไหมครับ เดี๋ยวจบบทนี้พวกเราจะได้รู้จักนะครับ หน้าที่และประเภทหม้อกรองอากาศนะครับ ว่าหม้อกรองอากาศนี่มีกี่ประเภทนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมมลพิษเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ นั่นก็คือพวกท่อไอเสียใช่ไหมครับแล้วก็ระบบท่อไอเสียรถยนต์นะครับ แล้วก็หน้าที่และหลักการ ใช้งานตัวฟอกไอเสีย นั่นก็คือแคทนั่นเองนะครับ ควบคุมมลพิษนะครับ มาดูระบบ ID นะครับ ID เริ่มตั้งแต่ตรงไหนครับ กรองอากาศใช่ไหมครับกรองอากาศแล้วก็มาท่อร่วม ID นะครับ เพื่อบรรจุ ID เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ส่วนไอเสียนะครับ ก็ออกมาจากท่อร่วมไอเสียนะครับ ผ่านมาตัวฟอกไอเสีย นะครับ แล้วก็ถังพักแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ หน้าที่หม้อกรองอากาศครับ หน้าที่หม้อกรองอากาศมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
กรองฝุ่นและละออง
กรองฝุ่น แล้วก็
สิ่งสกปรกต่างๆ
กรองสิ่งสกปรกนะครับ แล้วก็
ลดเสียงดังจากอากาศ
ลดการเสียงดังของอากาศนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูของจริงนะครับ อันนี้ก็คือหม้อกรองอากาศนั่นเอง นะครับ คือตัวที่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะไปสาธิตให้ดูข้างนอกเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน อันนี้คือหม้อกรองอากาศ วีโก้นะครับวีโก้ตัวเก่านะครับจะเป็นกลมๆอยู่เลย แล้วตัวใหม่นะครับ2019นะครับ ก็กลายเป็นรีโวก็คือเป็นแบบนี้แล้วกระดาษเป็นกระดาษแบบนี้แล้วนะครับ สามารถใช้เป่า อากาศเป่าได้ทำความสะอาดได้นะครับ แล้วนี่ก็คือ กรองอากาศของอะไรครับ เครื่องยนต์เล็กใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะครับ กรองนี้หน้าตาแตกต่างกันนะครับ แต่หลักการทำงานเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นไอเสียนะครับ ที่นำจากการเผาไหม้นะครับ ออกมานะครับนี่ท่อไอเสียของเครื่องอะไรครับ เครื่องยนต์เล็กเหมือนกันนะครับ ประเภทหม้อกรองอากาศครับหม้อกรองอากาศมีกี่ประเภทครับ
สามประเภทครับ
สามประเภทมีอะไรบ้างครับ
หม้อกรองอากาศ
แบบแห้งแล้วก็
หม้อกรองอากาศแบบลดเสียงดัง
แล้วก็
หม้อกรองอากาศแบบอาบน้ำมันเครื่อง
แล้วตัวนี้เป็นแบบไหนครับ ประเภทไหน แบบแห้งถูกต้องครับ แบบนี้แหละครับ
แบบใหม่
แบบไหนครับ แบบแห้งเหมือนกันครับ ถูกต้อง
แบบไม่แห้ง
แล้วครูถามหน่อยครับว่าประเภทหม้อกรองอากาศแบบอาบน้ำมันเครื่อง สามารถเอามาเป่าทำความสะอาดได้ไหม ได้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ เพราะอะไรครับ
มันเปียกครับ
เพราะเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ใช่ไหมครับ เก่งนะครับเนี่ย ครับก็ระบบท่อไอเสียรถยนต์นะครับ ก็จะมีการลดเสียงดัง แล้วก็การลดเสียงรบกวนนะครับประโยชน์ของท่อไอเสียมีอะไรบ้างครับ
การลดเสียงรบกวนโดยใช้แผ่นกั้นหลายชั้นในหม้อพักท่อไอเสีย
อะไรอีกครับ
เพิ่มจำนวน ของหม้อพักไอเสีย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ผิวหม้อพักไอเสีย
แล้วก็อะไรครับ
ใช้หม้อพักไอเสียที่
ครับสำหรับต่อไปนะครับครูจะมาสาธิตการดูแลรักษากรองเครื่องยนต์นะครับ ว่ากี่กิโลนะครับ กี่วันกี่เดือนนะครับ ถึงจะถอดมาเป่าได้นะครับ เดี๋ยวตามครูไปที่รถยนต์เลยครับ ครับสำหรับการดูแลรถยนต์นะครับ การบริการหม้อกรองอากาศนะครับอย่างรถคันนี้นะครับ รถวิไลเนี่ยครับประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้เป่าสักทีนะครับ ยังไม่ได้ดูแลนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะพาดูแลของจริงนะครับ
สำหรับสภาพถนนนะครับที่รถคันนี้ไปรับพวกเรามานะครับ ก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ มีฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ ก็จะต้องแกะดูนะครับสำหรับหูล็อกนะครับ หูล็อกกรองนะครับหม้อกรองนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 จุดนั่นเองนะครับบางรุ่นก็จะมี 4 จุด 5 จุดนะครับ แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ปิดไปอีกด้านหนึ่งนะครับสายยางนะครับที่อยู่บนฝาหม้อกรองนะครับ สามารถยืดหดได้นะครับ ก็สามารถเปิดได้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเปิดออกมาแล้วฝุ่นนะครับ แล้วก็ใบไม้นี่เพียบเลยนะครับ สำหรับการเป่ากรองนะครับ ก็เป่าจากข้างในออกมานะครับ เป่าออกมาให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวลองของจริงเลยก็ได้ครับขอบคุณครับ การเป่านะครับ ก็เป่าจากข้างในออกมานะครับ ก็เวลาเป่าก็ระวังฝุ่นออกมาด้วยนะครับ ก็ถ้ามี หน้ากากอนามัยก็ใส่ได้นะครับหรือก็ยืดแขนออกไปสุดๆนะครับ เป่าจากข้างในเสร็จนะครับ ก็เป่าจากข้างนอกนะครับ พอเป่ากรองอากาศเสร็จนะครับ ก็ต่อด้วยหม้อกรองอากาศต่อนะครับ เป่าทั้งข้างนอกข้างในเหมือนกันนะครับ หลังจากเป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ สามารถใช้ผ้าเช็ดมาเช็ดอีกครั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ออกมาร่วมสาธิตกับครูนะครับ ในการบริการหม้อกรองอากาศนะครับ เป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ให้ลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝานะครับ ก็ล็อก ให้ครบทุกจุดนั่นเองนะครับ ในการตรวจสอบและเปลี่ยนไส้กรองอากาศนั้นนะครับ พวกเรานะครับสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวครูจะเตรียมผ้าไว้ให้นักเรียนนะครับ ถ้าเป่าออกไม่หมดนะครับ ก็มันจะมีฝุ่นเกาะอยู่นะครับคราบสกปรกเกาะอยู่นะครับ พวกเราก็สามารถใช้ผ้าเช็ด อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จคนนี้แล้วครับแล้วนะครับ ก็คนต่อไปก็เตรียมต่อคิวมาเลยนะครับ สามารถไปบอกผู้ปกครองนะครับพี่ป้าน้าอาได้เลยนะครับว่าการตรวจสอบสภาพไส้กรองอากาศนั้นสำคัญมากแค่ไหนนั่นเองนะครับเพราะสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพของรถยนต์นะครับ โดยตรง เวลาเป่านะครับให้ ยื่นมือออกมานะครับ หรือไม่ก็ก้มให้ต่ำที่สุดนะครับ เห็นไหมครับบอกแล้วครับ <laughs> สมมุติว่าเป่าเสร็จแล้วนะครับทำยังไงต่อครับ ก็ประกอบลง กรองนะครับ ลืมเช็ดผ้าใช่ไหมครับ แล้วก็เป่าข้างใน แล้วก็เช็ดผ้าตามนะครับ เพื่อความสะอาดหมดจดนะครับ หลังจากใช้ผ้าเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ให้ลงล็อกนะครับ ถ้าไม่ลงล็อกมันก็จะปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ หากไส้กรองมีคราบสกปรกนะครับ หรือฝุ่นที่หนามากนะครับ ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพื่อความสะอาดของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะครับ เวลาเป่าก็ต้องดูทิศทางลมนิดนึงนะครับ ว่าลมพัดไปทางไหนนะครับ จะได้ไม่โดนเข้าตัวเองนะครับ นี่คือสภาพที่ไม่ได้เป่ามา2 เดือนนะครับ ก็เป็นทางลุกลังนั่นเองนะครับ การดูแลรักษารถยนต์ได้นะครับก็เกี่ยวกับหลายอย่างนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่ละเลยไม่ได้นั่นก็คือการตรวจสอบไส้กรองอากาศเพราะเป็นเปรียบเสมือนปอดของรถยนต์นะครับทำหน้าที่ดักจับฝุ่นละอองนะครับ และสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมีฝุ่นนะครับรอบๆที่กรองอากาศนะครับ หลังจากเป่าทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็เป่าเก็บงานนะครับ ครับหลังจากที่ครูได้สาธิตนะครับ แล้วก็นักเรียนออกมาร่วมสาธิตนะครับ ครูก็ชื่นชมนะครับในความตั้งใจของพวกเราทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นในการบำรุงรักษาชุดกรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ ลูกๆที่มีปัญหาอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถไปบอกผู้ปกครองนะครับ พี่ป้าน้าอาได้เลยนะครับ ก็สาเหตุก็จะมีอยู่ในการเร่งเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีอาการติดติดดับๆนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับเผื่อจะช่วยเพิ่มอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานชุดกรองอากาศของเครื่องยนต์ของลูกๆได้นะครับ การดูแลรักษารถยนต์นะครับ ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนะครับ เกี่ยวข้องกับหลายอย่างนะครับ แต่สิ่งหนึ่งในที่สำคัญนี้ก็ควรจะเป็นกรองอากาศนะครับ ว่าดูแลบริการยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ออกมาสรุปให้ครูฟังนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพื่อที่ครูจะได้ให้คะแนนในการประเมินในการสรุปนะครับ เดี๋ยวครูจะเลือกทีละคนนะครับ แล้วก็ใครพร้อมนะครับ ก็สามารถต่อคิวได้นะครับ เพราะครูมีคะแนนจิตพิสัยให้นะครับเดี๋ยวครูจะเลือก พิเชษนะครับ ออกมาคนแรกเลยครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เดี๋ยวครูจะถามเรานะครับว่าสาเหตุที่จะต้อง บำรุง บริการหม้อกรองอากาศนะครับ ว่าทำไมต้องบริการหม้อกรองอากาศนะครับ แล้วก็มีความสำคัญยังไงกับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะช่วยให้เครื่องยนต์ มีประสิทธิภาพยังไงนะครับ โอเค
กรองอากาศเป็นด่านแรกที่ป้องกันสิ่งสกปรกจากภายนอกเครื่องยนต์
ยังไงต่อครับ
ถ้าไม่บำรุงรักษาชุดกรองอากาศให้ดี จะทำให้อากาศเข้าไปไม่สะดวก ทำให้อัตราเร่งไม่ตอบสนองต่อการทำงาน
ครับ
อาการที่เห็นได้ชัดเจนคือ ตอนที่เร่งเครื่องยนต์จะคล้ายจะดับ เครื่องยนต์เร่งแบบติดๆขัดๆ เป็นสัญญาณเตือนให้รีบทำความสะอาดชุดกรองครับ
ต่อมานะครับ การบริการหม้อกรองอากาศแบบเปียกนะครับ สามารถบริการยังไงนะครับ มีขั้นตอนยังไง
ขั้นตอนการบำรุงรักษาชุดกรองอากาศ 1. ถอดชุดฝาครอบกรองอากาศด้านบน โดยใช้มือหมุน เพื่อนำชุดไส้กรองอากาศออกมาทำความสะอาด 2. ใช้ผ้าสะอาดเช็ดบริเวณด้านนอก และใช้น้ำมันโซล่าล้างที่บริเวณไส้กรองอากาศ พร้อมกับเคาะหรือปัดเศษผงออก ควรถอดโอริงออกทุกครั้งเพื่อป้องกันความเสียหายจากการทำความสะอาด
เพราะชุดกรองอากาศจะมีฝุ่นพวกนี้เข้ามาอุดตันได้ครับ
ครับยังไงต่อครับ
ก็ทำให้อากาศเดินทางไม่สะดวก ส่งผลต่อการติดของเครื่องยนต์ครับ ถ้าเราเจอปัญหาการเร่งเครื่องยนต์แล้วติดติดดับดับๆเราก็ควรที่จะต้องถอดชุดกรองอากาศออกมาทำความสะอาดครับ
โอเคครับเก่งมากครับนะครับ แล้วก็ได้ฝึกทำครบทุกคนนะครับ แล้วก็ ออกมาสรุปให้เพื่อนได้ฟังนะครับ เดี๋ยวก่อน หมดคาบนะครับ ครูให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดหลังเรียนนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำก็ได้นะครับ โอเคครับ